หากพูดถึงลีกฟุตบอลในยุโรปที่มีความโหดเหี้ยมและ hardcore มากที่สุดลีกหนึ่ง เชื่อได้ว่าหลายคนครับคงจะนึกถึงลีกฟุตบอลที่อยู่ทางฟากฝั่งของยุโรปตะวันออก ซึ่งหนึ่งในลีกที่มักจะมีข่าวอยู่บ่อยๆ ก็คือซุปเปอร์ลีกตุรกี ลีกฟุตบอลจากแดนไก่งวง และเหตุการณ์ล่าสุดครับก็คือเกมระหว่างเทรบซอนสปอร์พบกับเฟเนบาเช่ มันได้เกิดความดุเดือดหลังจากที่เกมนั้นจบลง เนื่องจากผลการแข่งขันในปาปาร่าพาร์คเป็นเทรบซอนเจ้าบ้านที่พ่ายต่อทางเฟเนไป2-3 นั่นจึงทำให้แฟนบอลของเจ้าถิ่นเกิดความเดือดดาลพยายามลงมาทำร้ายนักเตะของคู่แข่ง และแม้ว่าทั้งสองทีมจะอยู่คนละเมืองกัน แต่สำหรับฟุตบอลตุรกี นี่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคู่ปรับที่ดุเดือดสำหรับวงการฟุตบอลของพวกเขา และพอเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นครับ ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาครับว่าทางด้านของเฟเนบาเช่แชมป์ตุรกีซูเปอร์ลีก 19 สมัย พวกเขากำลังทำการพิจารณาที่จะถอนตัวออกจากลีก แต่ทว่าครับสุดท้ายทุกอย่างมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะเนื่องจากสมาชิกในสโมสรเฟเนบาเช่ครับได้ลงมติว่าไม่เห็นด้วยกับการถอนตัวจากตุรกีซูเปอร์ลีกหลังเพียงเพราะเกิดเหตุการณ์ฉาวที่ผู้เล่นของพวกเขาถูกแฟนบอลของเทรบซอนสปอร์วิ่งลงไปในสนามเพื่อทำร้ายร่างกายของนักเตะในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของอาลีคอตประธานสโมสรของเฟเนบาเช่ครับก็ได้ออกมากล่าวว่าในการประชุมทั้งหมดของเราการถอนตัวออกจากลีกคือทางเลือกที่ต้องการน้อยที่สุดเหตุผลที่ไม่ต้องการถอนตัวเลือกนี้ก็คือผู้คนคิดว่าเราจะต้องจัดการกับลีกระดับล่างก่อนซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกันที่เราจะจัดการที่นี่เราจึงยกเลิกตัวเลือกนี้จนกว่าการประชุมสมัชชาใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อช่วงสิ้นสุดฤดูกาลอาลีคอตกล่าวและสำหรับเฟเนบาเช่ครับณปัจจุบันพวกเขานั้นรั้งรองจ่าฝูงในตุรกีซูเปอร์ลีกอยู่หลังจากผ่านไป30 เกมพวกเขาตามหลังกาลาตาซารายจ่าฝูงอยู่5แต้มและยังมีโอกาสลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเพราะด้วยผลคะแนนที่ตามหลังเพียงไม่มากแถมพวกเขายังมีโปรแกรมแข่งน้อยกว่าจ่าฝูง1เกมซึ่งต้องรอดูกันต่อไปครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้เฟเนบาเช่จะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ 20 เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆของพวกเขาได้หรือไม่ต้องมารอดูกันครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ